สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ของชุมชนของเราค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสถานที่สำคัญในชุมชน เอ๊ะ มีสถานที่อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าสถานที่สำคัญสถานที่ต่างๆในชุมชนของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะ เรื่องชุมชนคืออะไร ชุมชนคือสถานที่ใหญ่ๆ สถานที่อยู่อาศัยที่มีผู้คนอยู่เยอะแยะมากมาย และมีสถานที่ต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้อยู่ในชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีสถานที่หลายๆสถานที่เลย เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมารู้กันว่ามีสถานที่อะไรบ้างนะคะ ในชุมชนก็จะมีการพึ่งพาอาศัยกันอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรนะคะ บ้านก็จะมีหลาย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 หลัง เขาเรียกเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องสถานที่ต่างๆในชุมชนของเรากันเลยค่ะอ่าเด็กๆคะเรามารู้สถานที่แรกในชุมชนของเราที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ สถานที่แรกคือ โรงเรียน โรงเรียนของเรา ชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะอ่าชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารนะคะ ในชุมชนต้องมีโรงเรียนนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็จะได้มาศึกษาหาความรู้ที่โรงเรียน สถานที่ต่อไปนะคะที่เด็กๆเจอบ่อยๆนะคะ ต้องไปเวลาที่เด็กๆไม่สบายคือ โรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่เวลาเราเจ็บป่วยเราต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล รักษาโรคต่างๆที่โรงพยาบาลเวลาเราไม่สบายนะคะ เราต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ สถานที่ต่อไปในชุมชนของเราต้องมีอะไรคะเด็กๆ โห โรงพักนั่นเองนะคะ หรือสถานีตำรวจ สถานีตำรวจเนี่ยมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ สถานีตำรวจของเรามีไว้ให้เราแจ้งความเวลาของเราหายหรือขโมยขึ้นบ้าน หรือเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดฝันนะคะ เราก็ต้องไปแจ้งความที่โรงพัก โรงพักเพื่อประชาชนของเรานะคะ โรงพักจะมีในชุมชนเกือบทุกชุมชนเลยค่ะ ในชุมชนของเราก็มีโรงพักนะคะ อยู่แถวตรงไหนเอ่ย โอ้ อยู่ใกล้ๆตลาดที่มีหอนาฬิกา สถานที่ต่อไปที่เด็กๆจะต้องไปและผู้ปกครองจะต้องไปไม่งั้นเราจะไม่มีอะไรทานคือตลาด เด็กๆทุกคนเคยไปเดินตลาดใช่ไหมคะ ตลาดมีสิ่งของมากมายเลย ทั้งของกิน ของใช้นะคะ ผักสด อาหารสด อาหารแห้ง มีทุกอย่างให้เลือกสรรที่ตลาดนะคะ ตลาดของเราจะมีหลายที่มากเลย ในชุมชนของเราบางทีก็จะมีเป็นตลาดเล็กๆ หรือเป็นตลาดที่ใหญ่ๆนะคะ ใครที่ไปเดินตลาดจะรู้ว่าตลาดมีอะไรขายบ้างนะคะ สถานที่ต่อไปในชุมชนของเรานะคะ คือวัดนะคะ วัดเป็นสถานที่ที่เราจะไปทำบุญนะคะ ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ ไปทำบุญไปทำสังฆทานและที่วัดไม่ใช่ให้เราแค่ทำบุญอย่างเดียวนะคะ ที่วัดก็จะเป็นมีการจัดงานจัดงานเช่น จัดงานศพ จัดงานบุญต่างๆนะคะสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่สำคัญในชุมชนเหมือนกันค่ะเดี๋ยวอ่าเด็กๆได้มาเรียนรู้สถานที่สำคัญในชุมชนพร้อมๆกับคุณครูแล้วนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชนอะทบทวนสิคะมีอะไรบ้างเอ่ย มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลใช่ไหมคะ มีสถานีตำรวจ มีตลาด มีวัดนะคะ และมีชุมชนของเราด้วยใช่ไหมลูกอ่าในชุมชนต่างของเรานะคะ ก็จะมีสถานที่ต่างๆพวกนี้อยู่ในชุมชนของเรา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและคนในชุมชนของเราค่ะ วันนี้คุณครูก็จะลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะลาไปให้เด็กๆช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆให้ดี เวลาเด็กๆออกไปในที่คนเยอะๆ เช่นตลาด ห้างสรรพสินค้า ห้างร้านต่างๆ เซเว่นหรือโลตัสเล็กๆนะคะ ให้เด็กๆใส่แมส และก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ไปด้วยทุกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูส้มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ